สวัสดีค่ะ พบกับกุ้งช่องสะใภ้จีนยูนนานนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งจะพามาดูวิธีการล้างไส้อั่วของคนจีนยูนนานนะคะ กว่าจะมาเป็นไส้อั่วเป็นพวงๆที่แขวนไว้ตามบ้านต่างๆนะคะ ซึ่งช่วงฤดูหนาวของทุกบ้านนะคะ ก็จะทำไส้อั่วจีนแล้วก็หมูน้ำค้างยูนานกันนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาไปดูวิธีการล้างไส้นะคะ การล้างไส้ที่ไม่ให้มีกลิ่นเหม็นนะคะ จะต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง แล้วก็ล้างด้วยอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวกุ้งพาไปชมค่ะ ไปกันเลยค่ะ หมูที่เราซื้อมานะคะ เขาก็ยังไม่ทำความสะอาดให้เรา เราก็ต้องเอามาล้างเองนะคะ ล้างเอากลิ่นของขี้หมู ความสกปรกต่างๆออก แล้วก็ไม่ให้มีกลิ่นคาวนะคะ เวลาไปทำไส้อั่ว มันจะอยู่ได้นานนะคะ ไม่เหม็นเน่าก่อนค่ะ สิ่งที่ใช้ล้างไส้หมูนะคะ ดับกลิ่นคาว ดับกลิ่นขี้หมูนะคะ ก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ โดยการนำต้นกล้วยนะคะ มาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นก็นำไปนวดไส้ค่ะ นวดทำความสะอาดก็จะทำให้ไส้ไม่มีกลิ่นของขี้หมูนะคะ การล้างไส้เราก็จะล้างทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในค่ะ หรือบ้านใครไม่มีต้นกล้วยนะคะ ก็จะใช้ลูกจาจือโกนะคะ ภาษาจีนที่คนไทยเรียกบักขี้หนูนะคะ ตัวนี้ก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ ก็นำมาทุบ นำมาหั่นแล้วก็มาทุบ แล้วก็เอาไปล้างค่ะ เมื่อเราล้างด้วยต้นกล้วยเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าล้างด้วยจาจือโกเสร็จแล้วไส้ก็ยังมีกลิ่นสาบของขี้หมูอยู่นะคะ ก็นี่เลยค่ะ ผสมซันไลต์ลงไปนิดนึงนะคะ ที่เห็นเป็นฟองๆนี่คือผสมซันไลต์นะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการล้างด้วยน้ำโค้กนั่นเองค่ะ เทน้ำโค้กลงไปแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็นำไปล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งเป็นอันเสร็จนะคะสำหรับการล้างไส้ในการทำไส้อั่วของชาวจีนยูนานนั่นเองค่ะ และมาดูวิธีการกลับเอาไส้ด้านในออกมาด้านนอกของชาวจีนยูนานแบบง่ายๆนะคะ ก็คือทำตามวิธีที่แม่ย่ากุ้งกำลังทำนะคะ ก็คือกลับด้านในออกมานิดนึง แล้วก็เทน้ำลงไป แล้วก็เนี่ยค่ะ มันก็จะไหลลื่นปรี๊ดปรี๊ดเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่อง ไม่ต้องใช้อะไรนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ไส้ที่กลับด้านข้างในออกมาข้างนอก หรือว่าจะกลับข้างนอกเข้าไปข้างในก็ทำเหมือนกันนะคะ ทำตามวิธีนี้เลยนะคะ เมื่อเราล้างด้วยต้นกล้วย ล้างด้วยจาจือโก หรือว่าบะขี้หนู ล้างด้วยซันไลต์ ล้างด้วยน้ำโค้ก สุดท้ายแล้วก็จะได้ไส้ที่สะอาดแบบนี้ ไปสำหรับยัดไส้อั่วจีนกันแล้วนะคะ เวลาเรายัดไส้นะคะ เราก็จะกลับไส้ด้านในออกมาข้างนอกนะคะ ที่เห็นเป็นผิวเรียบๆ นี่คือเรากลับด้านออกมาแล้วนะคะ ไส้อั่วก็จะสวยน่าทาน แล้วก็ผิวเรียบสม่ำเสมอนะคะ ยังไงกุ้งฝากกดติดตามช่องสะใภ้จีนยูนานด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ